joookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรายังเหลืออยู่3กล่องที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับสำหรับกล่องที่รีวิวไปแล้วนะครับคลิปแรกสุดเลยก็คือ ออสฮอฟนะครับออสฮอฟคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับดำขาวนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับนี่นะปื๊ดครับผมดำขาว ย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับกล่องแรกสุดเลย ที่แกะไปแล้วนะครับ อาโซเรียสนะครับฟ้าขาวของชุด Ravnica Allegiance นะครับใครยังไม่เคยดูนะครับย้อนกลับไปดูปื๊ดนะครับ <laughs> โฆษณาคลิปเก่านิดนึง2กล่องที่แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้ สำหรับวันนี้นะครับเอาอะไรดี rakdos ละกัน rakdos นะครับดำแดง rakdos ส่วนซองที่เราจะเอามาเปิดวันนี้นะครับจะเป็นซองรางวัลก็คือนี่ละกันหน้า rakdos เหมือนกันนะครับหน้าเหมือนกันเลย โอเค อย่าลืมกดติดตามช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ ครับกล่องนี้เป็นกล่อง Pre-Release นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบในกล่องนี้จะมี booster ให้5ซองนะครับแล้วก็จะมี seed 1ซองซอง seed ก็คือซองที่จะเอาไว้ทำให้สีมันเล่นได้นะครับเพราะโดยปกติเปิดซองแล้วมันจะ random นะครับบางทีสีมันอาจจะเล่นไม่ได้แต่ว่าซอง seed booster เนี่ยจะทำให้สีนั้นเป็นสีหลักนะครับก็คือจะให้การ์ดแต่สีนั้นมานั่นเอง สำหรับ rakdos นะโอ้สวย ดำแดงสวยมากสำหรับ rakdos นะครับจะเป็น Carnage Reveille Freedom หรอดำแดง Freedom หรอผมเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> แปลกดี โอ้ยเต๋าสวย เต๋าเป็นพื้นดำนะครับแล้วตัวหนังสือแดงซึ่งผมไม่เคยเห็นสีแบบนี้นะครับ คงทำพิเศษให้กิลนี้นะครับนี่โลโก้ของ rakdos นะครับซึ่งในกล่องก็จะมีนี่นะครับ เหมือนเคยนะครับอันนี้ ไม่มีอะไรไว้วางเต๋าเฉยๆครับก็จะเหมือนเดิมก็คือ จะให้ซองมา5ซองซึ่งผมคว่ำหน้าไว้ก่อน นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Seed Booster ข้างนี้จะเป็น Foil Pre-Release นะครับเป็น rare หรือ mythic แล้วแต่ได้มานะครับซึ่ง นอกจากนั้นแล้วอ่ะที่เหลือนะครับก็จะเป็นแบบ มี uncom 3ใบสีที่เป็นดำแดงหรือดำกับแดงนะครับ แล้วก็มี Guildgate สีนั้น1ใบก็คือ Rakdos Guildgate แล้วก็มี Locket สีนั้น1ใบนะครับ ก็คือ Rakdos Locket นั่นเอง แล้วนี่ก็เขาจะมีวิธีการจัด deck ให้นะครับ พร้อมกับ เนื้อหาเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยครับให้เราอินนิดนึง No price is too high for freedom not even death นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าแนวคิดของ deck นี้คืออะไร We are the cult of Rakdos นะครับ แล้วก็ให้ใส่ creature 15-18 ใบ spell อื่น 5-8 แล้วก็ land 17 land นะครับ แล้วก็ จัด ตารางค่าร่ายนะครับ ให้ curve เรียงแบบนี้คือซึ่งเขาเป็น curve ที่แนะนำนะครับว่าจะดีที่สุดนะครับ ก็คือจะเล่นง่ายที่สุด จั่วแล้วได้ของมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือโลโก้ของ Rakdos นะครับ ซองแรกที่เราจะเปิดนะครับ ก็คือซองนี้ ชึบ ซึ่งผมจะตัด ไว้แค่นี้นะครับ เราจะเปิด ดูกันว่าเราได้อะไร เพราะว่าผมจะเก็บไว้เล่นกับน้องชายนะครับ แดง Rakdos Locket เข้าสี นี่ไม่เข้าสี แดงนะครับ uncom 1 Eye Everywhere uncom 2ฟ้าอีกแล้ว uncom 3แดง Smeltwort Ignus แล้วก็ rare สีดำนะครับ Awaken the RSY Each player discard all the card in their hand then create that many 2 2 black zombie creature token ก็เข้าสีดีนะครับ แต่ว่าได้ Guildgate แดงเขียวนั่นเอง <laughs> นะครับ ซองแรกโอเค2 2นะครับ ดูสีเล่นได้ไหมตรงสีหรือเปล่านะครับ นี่ดำแดง get the point นะ destroy target creature scry 1แถมเป็น instant ด้วยใบนี้โอเคนะ ผมว่าใน limited ใน limit เนี่ยเก่งดี Hackrobat ตรงสีนะครับ Rally to Battle สีขาว เป็น Split สีแดงเขียวนะครับ แล้วก็ Guardian Project เป็นสีเขียวนะครับ Enchantment whenever a non-token creature enter battlefield under your control if it doesn't have the same name as another creature you control or a creature card in your graveyard draw card อ๋อ คือไล่มาแล้วถ้าชื่อไม่ซ้ำก็ได้จั่วแค่นี้นะครับ ธรรมดา ไม่ตรงสีด้วยสินะครับ กล่องนี้สีดำแดง ซองที่3เขียวนี่ get the point โอ้โห โหด โหด Destroy โหดมาก 2ใบแล้ว Gru Beastmaster สีเขียว Forbidden Spirit สีขาว Tin Street Dodger สีแดงนะครับ 1/1 Haste จ่าย1 can be blocked except by creature with defender แล้วก็อู้ mythic นะครับ Sarkhan Hellkite ไล่5ด้วย4 4 Riot นะฮะ Riot this creature enter battlefield with ให้เราเลือกนะครับว่าบวก1บวก1หรือว่า haste นั่นเองนะครับ แล้วก็จ่าย4ยิง2 damage แบ่งนะฮะใส่2 target ทำได้เฉพาะถ้าเรามีเม็ดบวก1บวก1บนตัวมันแล้วก็ land Azorius Guildgate นะครับ นี่ถือว่าเก่งนะ ผมชอบตัวนี้เก่งนะครับซองที่สี่อะโอ้เปิดเลยแล้ว <laughs> uncom ดำ uncom ฟ้าเขียว uncom เขา Guildmage ตรงสีนะครับ แล้วก็ rare สีเขียว Growth Chamber Guardian แล้วก็ Mythic Foil นะครับ เป็นใบที่ผมบอกว่าเก่งนั่นเองนะครับ Captive Audience นะครับ ไล่7 Enchantment นะฮะลงมาแล้วเลือก Opponent 1คน ส่งให้เขาไป control นะครับ แล้วเขาก็จะต้องเลือก1ใน3อย่างที่ไม่เคยเลือกนะครับ จะมี life เหลือ4 discard หมดมือ แล้วก็ each opponent create 2/2 Black Zombie 5 ตัว ผมว่าเก่งนะใบนี้นะครับ แต่มันไล่7ไง อาจจะไล่ยากหน่อย อาจจะต้องเล่น deck control อะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าคุ้มคุ้มแล้วนะสำหรับกล่องนี้นะครับ ที่เหลือถือเป็นกำไรละ High Alert ใบนี้มีราคานะครับ รู้สึก Sphinx of the Guildpact โอ้โห ไล่7เนี่ย Tower Defense แล้วก็ Theater of Horror นะครับ At beginning of upkeep exile top card of your library During your turn if opponent lose life this turn you may play card exile with threatening Theater of Horror จ่าย4ยิง1ใส่ target opponent or planeswalker ผมว่าเก่งนะ แล้วก็ได้ land ตรงสีด้วย land Rakdos นะครับ Guildgate นั่นเอง แล้วก็มาถึงซอง Seed Booster นะครับ ซึ่งนี่ใบข้างหลังสุดจะต้องเป็น Rakdos Guildgate นะครับ แล้วก็ใบนี้จะเป็น foil promo นะครับ แล้วก็ใบนี้เป็น Rocket Rakdos Rocket แล้วก็ uncom 1เขา Guildmage uncom 2 Cry of the Carnarium โอ้-2แล้วก็ Exile ไปเลยนะครับ แล้วก็ uncom 3 Light Up the Stage นะครับ ใบนี้ก็เก่งนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น common 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้อีกแล้ว <laughs> โคตรโหดนะครับ เดททอยแหลกลาน และ foil pre-release ของเราคือโอ้ Bedevil นะครับไล่ดำดำแดง Destroy Target Artifact Creature or Planeswalker ผมว่าโอเคแล้วนะ ใบนี้ก็น่าจะแบบ ต้องมีราคา2เหรียญ3เหรียญอะไรเงี้ยครับควรจะต้องมีราคา แล้วก็เป็นฟอยล์ด้วย ก็โอเคนะ ครับ ต่อมาก็จะเป็นซอง รางวัล นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ5ซองนี้นะ ไม่เกี่ยวกับ5ซองนี้ Uncom 1 Orzhov Rocketeer uncom 2 Gyre Engineer uncom 3 Tin Street Dodger แล้วก็ Immolation Shaman นะครับ ลาย2ได้1-3 เมื่อ Opponent Activate Ability ของ Artifact Creature หรือ Land ที่ไม่ใช่ mana ตัวนี้ยิง1 damage ใส่ได้ player จ่าย5บวก3บวก3 Menace ก็เก่งนะครับ เก่งเก่ง เก่งเลยนะครับ โอเค ผมก็จะเก็บ ใส่กล่องไว้เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้เล่นกับน้องชาย ครับ rakdos นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามjoookkui Channel นะครับจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ แล้วก็คลิปต่างๆนะครับ อย่าลืมย้อนกลับไปดู อย่าลืมไลค์แชร์ คอมเมนต์ Subscribe นะครับ วันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ